ดูดวงชาวราศีธนู ถ้าถูกรางวัลที่1ให้รีบแก้ ครับผมรีบแก้อะไรรีบแก้บน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านเชื่อเรื่องดวงไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อน ให้ท่านพบไพลีพินาศนะพระเก่านะจ๊ะพระเก่าพิธีใหญ่ ครับผม250บาทส่งฟรีวัดบวร ครับ250บาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่4289ครับผมพบคู่กับเหรียญพระปางปราบมาร ครับปางปราบมารซ้ายมือจับที่เข่าขวาเป็นสมาธิ ครับ250บาทนะครับผมเหรียญเก่านะครับพิธีใหญ่นะครับ ครับ210บาทส่งฟรีเหรียญละ250บาททักไลน์มาซันนี่4289ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาถ้ามีโชคมีลาภรางวัลที่1ขึ้นมาเราไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเลขเสี่ยงนำโชคอย่างเดียวนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญเราผมให้ไปแก้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยบนบานศาลกล่าวไว้หรือไปกราบไหว้ขอขมากรรม นะผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่งอะไรรื่นเริงสังสรรค์ไร่รำเต้นระบำอย่างมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแปลว่าดวงชะตานี้กำลังตกตำแหน่งที่ดี นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้ต้องเอาจริงเอาจังนิดหนึ่งตกตำแหน่งพระราชาถือดาบ นะผมนั่งอยู่บนบัลลังก์เฉยๆแต่ว่าศัตรูเข้ามารุมเร้าก็ต้องเอาจริงเอาจังนิดหนึ่ง นะผมไม่งั้นจะโดนดูถูกเหยียดหยามก็ได้นะ มันจะรู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นมานานแล้วข้าพเจ้าทนไม่ไหวแล้วขอระเบิดออกมา The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษจะบังเกิด ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังพระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ แต่ผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่อัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูโมมานปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตานี้ถึงเวลาพร้อมที่จะไฟก็จัดหนักจัดเต็ม นะผม The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ให้ขอพรจากทวยเทพองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีพระแม่มารยามัตขอพรจากทวยเทพสายยานทวยเทพหรือพระปิยมหาราชพระเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร นะผมขอพรจากสายยาน ครับครูบาอาจารย์ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ดวงนี้ตกตำแหน่ง10เหรียญเลย แก้วแหวนเงินทองเม็ดดินจินดานำพาซึ่งความประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่เป็นจะบังเกิดให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ทำยืนหยัดด้วยตัวท่านเองอย่างเต็มกำลัง จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวท่านจะได้รับถ้วยทองและมีเกณฑ์ชะตาได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่า ครับเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา มันถึงเวลาของท่านแล้วหรือยังก็ถึงเวลาก็เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่ง10ถ้วยทอง โอกาสทองเข้ามาประเดประดังคนนู้นเอามาให้คนนี้เอามาให้คนนั้นเขาเรียกว่าประเดประดัง ครับเคยเจอไหม ครับถ้าท่านตกตำแหน่งนี้จงเก็บแล้วเขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ครับตักแล้วก็เก็บโกยให้เต็มที่มันถึงเวลามันก็จะหมดไปนะครับผมมันไม่มีประเดประดังไปตลอดชีวิตนะ แต่ก็ไม่แน่แล้วแต่คน ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี ครับขอทำนายว่าดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 ดูดวงการงานการเงินความรักแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาสำคัญมาก นะครับผมนะครับ4นาที400บาท8นาที800บาทนะครับทักไลน์มานะจ๊ะนะครับผมหมอซันส่งคลิปให้นะครับผมเห็นหน้าหมอซันอย่างเงี้ยนะครับทำนายให้กับท่านส่งคลิปให้ นะครับผมทักไลน์มา sunny4289 ท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงนะครับผมต่อกันยาวๆนะครับสวัสดี
ชาวราศีธนูในเดือนนี้จะต้องเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิด แม้บางครั้งอาจรู้สึกเหมือนถูกท้าทาย แต่ถ้ารับมืออย่างมีสติและมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้านการงาน ในเดือนนี้การงานของชาวราศีธนูจะมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจน บางคนอาจได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ หรือมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ที่ท้าทายมากขึ้น แม้จะรู้สึกกดดันในช่วงแรก แต่การเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้คุณเจริญก้าวหน้าได้ดี ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับโอกาสเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโปรเจกต์สำคัญที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความอดทนสูง ซึ่งในช่วงแรกอาจทำให้รู้สึกหนักใจ แต่เมื่อคุณตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่และไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จจะตามมาอย่างแน่นอน สำหรับคนที่ทำงานเป็นทีม ควรระวังเรื่องการสื่อสาร เพราะมีโอกาสเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายในเดือนนี้ การเลือกใช้คำพูดและการฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจะช่วยลดปัญหาและสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นได้ นอกจากนี้ หากมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนต่างชาติหรือต่างวัฒนธรรม จะเป็นโอกาสดีที่ช่วยเปิดโลกทัศน์และเสริมสร้างประสบการณ์ทำงานของคุณให้กว้างขึ้น สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ควรเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเรซูเม่หรือฝึกฝนทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับสายงาน เพราะโอกาสที่ดีจะมาในช่วงปลายเดือน หากคุณมีความตั้งใจจริงและมั่นใจในความสามารถ โอกาสที่จะได้งานที่เหมาะสมจะสูง อย่างไรก็ตาม อย่าลืมรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวให้ดี เพราะการทำงานหนักเกินไป อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า และส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ ด้านการเงิน เรื่องการเงินในเดือนนี้ ชาวราศีธนูจะมีโอกาสได้นับรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนจากการลงทุน งานพิเศษ หรือโบนัสจากการทำงานหนักที่ผ่านมา ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับเงินปันผล หรือมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ที่จ่ายเงินดีขึ้นกว่าเดิมทำให้ฐานะการเงินแข็งแรงขึ้นได้ แต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับจ่ายแบบทันใจ หรือของที่มีราคาสูงเกินไปได้ในเดือนนี้ หากคุณตั้งงบประมาณและวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบ จะช่วยให้การเงินมีความมั่นคงมากขึ้นได้ นอกจากนี้ หากมีหนี้สินหรือภาระผูกพันด้านการเงิน คุณรีบจัดการให้เรียบร้อย อย่าปล่อยให้เรื่องเหล่านี้เป็นภาระกดดันจิตใจ เพราะจะทำให้คุณเครียดและส่งผลต่อการตัดสินใจในเรื่องอื่น ๆ ได้ สำหรับคนที่ลงทุน เดือนนี้ควรหลีกเลี่ยงการเสี่ยงเกินไป ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุน เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ ด้านความรัก ในเรื่องความรัก เดือนนี้ชาวราศีธนูจะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นใหม่ หรือการเติมเต็มความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วสำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คนจะมีเสน่ห์และดึงดูดใจคนรอบข้างได้ง่าย อาจมีโอกาสพบเจอคนใหม่ที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ควรระวัง อย่าเร่งรีบตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ ควรให้เวลาทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง และดูว่าคนคนนั้นมีความจริงใจและเข้ากับวิถีชีวิตของคุณหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณได้พบคนที่มีความสนใจเหมือนกัน และชอบพูดคุยเรื่องอนาคตด้วยกัน นั่นอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเติบโตไปในทางที่ดี แต่หากความสัมพันธ์เริ่มต้นด้วยความไม่แน่นอน หรือความสับสน ควรหยุดพักและประเมินความรู้สึกของตัวเองให้ชัดเจนก่อนสำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการสานสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งขึ้น การพูดคุยกันอย่างเปิดใจ และการทำกิจกรรมร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันมากขึ้น หากในช่วงที่ผ่านมาเกิดปัญหาหรือความไม่เข้าใจกัน การเปิดใจรับฟังและให้อภัย จะช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาแน่นแฟ้นเหมือนเดิม อย่างไรก็ตาม ระวังเรื่องความคาดหวังที่มากเกินไป เพราะหากทำให้เกิดความผิดหวังได้ง่าย ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และยอมรับในความเป็นตัวตนของคู่รัก สรุปภาพรวม เดือนนี้ชาวราศีธนูจะได้พบกับช่วงเวลาที่มีความเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องงาน เงิน และความรัก แม้บางครั้งจะรู้สึกว่ามีอุปสรรคหรือความท้าทายเข้ามา แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการมองโลกในแง่ดี คุณจะสามารถผ่านพ้นและเติบโตได้อย่างมั่นคง การวางแผนล่วงหน้าและการดูแลสุขภาพใจและกายควบคู่กันไป จะช่วยให้คุณรักษาสมดุลในชีวิตได้ดี และเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสที่ดีที่จะเข้ามาในอนาคต ดังนั้น อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงหรือออกจากเขตความสบาย เพราะนั่นคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในเดือนนี้ของคุณ
ดวงชะตาราศีธนู เดือนนี้ บทนำ การเดินทางสู่จุดแตกหัก เดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านป่าทึบ ที่มีทั้งเส้นทางลัดลึกลับ และหนทางครุขระท้าทาย พลังงานของเดือนนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนนักธนูที่ต้องเล็งเป้าในหมอกหนา แต่เมื่อหมอกจางลง คุณจะพบว่าลูกธนูของคุณพุ่งตรงเป้าอย่างน่าทึ่ง ช่วงเริ่มต้นเดือนจะเป็นระยะที่คุณรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ มีความตื่นเต้นปนกับความไม่แน่นอน เหมือนนักเดินทางที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ดินแดนที่ไม่เคยไปมาก่อน ความรู้สึกนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไป เมื่อคุณเริ่มปรับตัวและเข้าใจกฎเกณฑ์ของเกมใหม่ ด้านการงาน เวทีแห่งการพิสูจน์ตนเอง ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องแสดงฝีมือการเป็นนักยุทธศาสตร์ที่แท้จริง สถานการณ์ในที่ทำงานจะคล้ายกับเกมหมากรุกที่คุณต้องคิดหลายขั้นตอนล่วงหน้า ความสามารถในการมองภาพรวมและการวางแผนระยะยาวของคุณ จะกลายเป็นอาวุธลับที่สำคัญ ช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจพบว่าโปรเจกต์ที่คิดว่าจะเป็นไปอย่างราบรื่น กลับมีอุปสรรคใหม่ๆเกิดขึ้น เหมือนกับการไต่เขาที่คิดว่าจะถึงยอดแล้ว แต่กลับพบว่ายังมีอีกหลายยอดที่ต้องผ่าน อย่างไรก็ตาม นี่คือโอกาสทองที่จะแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจพบว่าแคมเปญที่วางแผนไว้ต้องเปลี่ยนแปลงเนื่องจากสถานการณ์ตลาดที่เปลี่ยนไป แทนที่จะท้อแท้ คุณจะพบว่าตัวเองกลายเป็นนักแก้ปัญหาที่เก่งขึ้น และสามารถมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่คนอื่นมองไม่เห็น กลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสามารถด้านการสื่อสารของคุณ จะเปล่งประกายเป็นพิเศษ คุณจะพบว่าตัวเองสามารถชักจูงและโน้มน้าวใจผู้อื่นได้อย่างน่าอัศจรรย์ การประชุมหรือการนำเสนองานจะเป็นเวทีที่คุณเปล่งประกายและได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา สำหรับชาวราศีธนูที่ทำงานในสายอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่น งานออกแบบ งานเขียนหรืองานศิลปะ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ไอเดียใหม่ๆไหลเวียนมาอย่างไม่หยุดยั้ง เหมือนกับน้ำพุที่พุ่งขึ้นจากใต้ดิน คุณอาจพบว่าตัวเองนอนไม่หลับเพราะความตื่นเต้นกับโปรเจกต์ใหม่ที่อยากจะทำให้สำเร็จ ปลายเดือนจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยว ผลงานที่คุณพยายามและลงทุนเวลาไป จะเริ่มให้ผลตอบแทน อาจจะมาในรูปแบบของการเลื่อนตำแหน่ง การได้รับโบนัส หรือการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและอุตสาหกรรม ด้านการเงิน บทเรียนแห่งความสมดุล เรื่องเงินทองในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการเรียนรู้ศิลปะแห่งการส่งตุล คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเดินบนเส้นใยบางๆ ระหว่างการประหยัดและการลงทุน ระหว่างความปลอดภัยและความเสี่ยง ช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้เกิดขึ้นเหมือนกับฟ้าร้องที่มาอย่างกระทันหัน อาจเป็นค่าซ่อมรถ ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายด้านบ้าน สิ่งสำคัญคือไม่ต้องตกใจหรือเศร้าโศก เพราะนี่คือบทเรียนที่จักรวาลส่งมา ให้คุณได้เรียนรู้เรื่องการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กลางเดือนจะเป็นช่วงทองสำหรับการทบทวนแผนการเงินของคุณ คุณจะพบว่าตัวเองมีความเข้าใจเรื่องเงินมากขึ้น และสามารถวางแผนการออม และการลงทุนได้ดีขึ้น เหมือนกับนักเดินเรือที่เริ่มเข้าใจกระแสลมและกระแสน้ำทำให้สามารถนำทางเรือไปยังจุดหมายได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจตัดสินใจเปิดบัญชีออมทรัพย์แยกสำหรับเป้าหมายเฉพาะ หรือเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนในกองทุนรวม หุ้น หรือสินทรัพย์ดิจิทัล การตัดสินใจเหล่านี้จะไม่ใช่การตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น แต่จะเป็นการตัดสินใจที่มีข้อมูลและการคิดวิเคราะห์รองรับ สำหรับชาวราศีธนูที่มีธุรกิจส่วนตัว หรือกำลังคิดจะเริ่มธุรกิจ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการหาแหล่งทุนหรือนักลงทุน ความสามารถในการนำเสนอและการโน้มน้าวใจของคุณ จะช่วยให้ได้รับการสนับสนุนทางการเงินมากขึ้น ปลายเดือนจะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามา อาจเป็นเงินที่คุณให้ใครอยู่ไปกลับคืนมา การได้รับเงินจากงานพิเศษ หรือการขายของที่ไม่ใช้แล้วได้ราคาดีกว่าคาด ด้านความรัก บทกวีแห่งหัวใจ เรื่องความรักในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการอ่านบทกวีที่มีทั้งข้อความลึกซึ้งและความสวยงาม มีทั้งความหวานชื่นและความขมขื่น แต่ทุกอย่างจะผสมประสานกันอย่างลงตัว สำหรับคนโสด การเปิดใจสู่ความเป็นไปได้ใหม่ หากคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่หัวใจของคุณเปิดกว้างเหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่งในฤดูใบไม้ผลิ คุณจะรู้สึกพร้อมที่จะพบเจอและเปิดใจให้กับคนใหม่มากกว่าที่เคย ช่วงต้นเดือนอาจมีการพบเจอที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดฝัน อาจเป็นในร้านกาแฟที่คุณไม่เคยไป ในงานสัมมนาที่เพื่อนชวนไป หรือแม้แต่ในแอปพลิเคชันออนไลน์ที่คุณเพื่อนจะลองใช้ สิ่งสำคัญคือไม่ต้องไปคาดหวังหรือวางแผนมากเกินไป ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญ อาจมีคนมากกว่าหนึ่งคนที่แสดงความสนใจ หรือคุณอาจต้องเลือกระหว่างการออกเดทกับคนที่เพิ่งน่ารู้จัก กับการไปงานสังสรรค์กับเพื่อนๆ การตัดสินใจเหล่านี้จะสอนให้คุณรู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบว่าตัวเองสนใจคนที่มีความคิดและมุมมองที่แตกต่างจากคุณ นี่อาจทำให้เกิดการสนทนาที่น่าสนใจและการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือคุณอาจค้นพบว่าตัวเอง ชื่นชอบคนที่มีจิตวิญญาณนักผจญภัยเหมือนกับคุณ สำหรับคนมีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงแห่งการเปิดเผยและการเข้าใจกันในระดับที่ลึกกว่าเดิม เหมือนกับการเดินป่าร่วมกันและค้นพบทิวทัศน์ที่สวยงามที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ช่วงต้นเดือนอาจมีบางเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน เหมือนกับก้อนเมฆเล็ก ๆ ที่ลอยมาบดบังแสงแดด แต่สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดใจและซื่อสัตย์ไม่ปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณและคู่ครอง จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ที่สร้างความทรงจำดีๆ อาจเป็นการเดินทางสั้นๆ การลองทำอาหารจานใหม่ร่วมกัน หรือการไปเรียนคลาสใหม่ๆ ด้วยกัน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นขึ้น ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่คุณและคู่ครอง อาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันอย่างจริงจัง อาจเป็นเรื่องการวางแผนการเงิน การย้ายบ้าน หรือแม้แต่การมีลูก การสนทนาเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงและมีทิศทางในความสัมพันธ์ คำแนะนำพิเศษ การเตรียมตัวสู่ความสำเร็จ เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของเดือนนี้ได้เต็มที่ ควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาฝึกทักษะการสื่อสาร การอ่านหนังสือหรือเข้าคอร์สออนไลน์ จะช่วยเพิ่มความรู้และมุมมองใหม่ๆ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณมีพลังงานในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ และการฝึกสมาธิหรือการทำ meditation จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติมากขึ้น จำไว้ว่าเดือนนี้คือช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต ยอมรับการเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ เพราะนั่นคือกุญแจสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน